คิงยนต์แจกทองครับ
คิงยนต์แจกทอง
คิงยนต์แจกทอง
อีซูซุคิงยนต์แจกทอง
คิงยนต์แจกทอง
อีซูซุคิงยนต์แจกทอง
อีซูซุคิงยนต์แจกทองจริงๆค่ะ
คิงยนต์แจกทองเฮ้
ดีใจครับที่ได้รับทองคำมูลค่าครึ่งสลึง
ดีใจครับไม่คิดว่าจะได้รับทองครับ
ดีใจค่ะตื่นเต้นคิดว่าคอเซนเตอร์
ตื่นเต้นครับดีใจ
ดีใจค่ะครั้งแรกที่ได้ค่ะข้างหน้ามีก็ก็อยากมาลุ้นค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
ไม่คิดว่าตัวเองจะมีโชคขนาดนี้ <laughs> ไม่เคยได้โชคขนาดนี้
ทันทีที่รับสายโทรศัพท์ก็รู้สึกดีใจมาก <laughs> ดีใจค่ะ ประทับใจในด้านบริการทีมงานช่างน้องๆหน้าเคาน์เตอร์ก็พูดจาเพราะให้บริการดีค่ะ
ศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์บริการดีอะไหล่แท้
มันก็สบายใจต้องได้กังวลนะจ๊ะจ้ะมันเป็นศูนย์เนาะแล้วเขารู้ว่ารถมันจะเสียตรงไหนอะไรยังไงอันไหนที่เราบอกอยากทำเขาก็บอกทำให้กันนี่นะคะ
เขาบริการดีครับแล้วก็ดูแลลูกค้าดีครับ
ให้คำแนะนำดีอะไรเขาแท้อยากเข้าศูนย์ว่าเชื่อถือว่าเข้าแต่ศูนย์ทุกครั้ง
ดูแลเรื่องรถทุกอย่างดีหมดทุกอย่างครับ
ก็แนะนำอะไรตัวใดที่มันพังเขาก็แนะนำว่าจะเปลี่ยนไหมคะจริงตัวที่เราที่เราพอที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ต้องไม่ต้องเปลี่ยนค่ะเข้าศูนย์ตลอดค่ะ
บริการดีครับมีมาตรฐานอะไหล่แท้ขอเชิญชวนลูกค้าอีซูซุนะครับเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการเผื่อจะมีโชคลุ้นทองอย่างผมบ้างครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนที่ใช้รถรถอีซูซุนำรถเข้ามาเช็คตรวจสภาพที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์ของเราเนาะตัวพี่เองก็เป็นผู้หญิงที่ใช้รถเนาะไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแต่พอเข้ามาในศูนย์ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ <laughs> มั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ
ขอเชิญพี่ๆน้องๆที่ใช้รถอีซูซุทุกท่านท่านนำรถเข้าศูนย์อีซูซุคิงยนต์นะครับบริการดีมีน้ำใจครับ
ขอเชิญมาใช้บริการอีซูซุคิงยนต์จะได้รับรางวัลค่ะ
เข้ามาใช้บริการกันครับและได้มีโอกาสลุ้นทองกันครับ
ใครที่มีรถอีซูซุเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์อีซูซุได้เลยค่ะ
มาใช้บริการที่ศูนย์ดีกว่าครับเพราะว่าไปข้างนอกคือเขาดูแลรถไม่เหมือนที่ศูนย์ดูแลรายละเอียดรถดูแลดีกว่าข้างนอกครับ
ลูกค้าทุกคนมาเข้าอีซูซุคิงยนต์ค่ะศูนย์บริการเขาบริการดีเขาแนะนำดีอะไรเขาก็แท้ค่ะ
อีซูซุคิงยนต์แจกทองเย้